ณโรงเรียนแห่งสองเฮ้ยแห่งหนึ่งอาจารย์ได้ยึดเกมกดของนักเรียนไปอย่างมากเลยนะจ๊ะนักเรียน
แหมเอาเกมมาเล่นเหรอ นี่ต้องเอามายึดแล้วยึดเอามานี่เอามานี่เอามานี่เอาเอาไม่หมดเลยอย่าให้เล่นอีกนะอย่าให้เจออีกนะ
เอออะไรวะอาจารย์แค่นี้โอ้ทำไมต้องทำอย่างนี้วะใช่ใช่
แล้วก็มีคนหนึ่งได้คิดค้นเกมกระดาษขึ้นมาหลังจากนั้นก็เกิดขึ้นโดยส่วนตัวเกมแล้วจะผลัดกันเล่นคนละตาส่วนแนวเกมนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้วาดเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเกมแนวไหนก็ช่างก็เหอะนะและสวัสดีครับผมออโต้เป็นเด็กดีมีน้ำใจนั่งหลังห้องด้วยเป็นคนดีมีถุนอ้วนล่ำไม่ใช่และเขามีเพื่อนสองคนคนซ้ายชื่อว่ามิส Kiszuto:Auto คนขวาชื่อว่า MR.TLM เป็นเพื่อนซีกันตลอดทุกวัน อืมจุ๊บโอ้ยอะไรวะเอ๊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 ะไอคนนี้ชื่อนายสหมรเป็นคนที่วาดเกมกระดาษนายสหมรเป็นคนนักวาดเกมกระดาษที่แท้จริงที่คิดเกมกระดาษขึ้นมาส่วนใหญ่แล้วมันชอบคุยกับเพื่อนเพราะมันชอบคุยเรื่องกวนๆและวาดเกมกระดาษสนุกด้วยแต่ถ้าใครมันไม่ชอบหน้าใครมันจะวาดให้คนนั้นตายเร็วที่สุดโคตรชั่วเลยโอ้ยหน้ากอริลล่าเอ้ยแค่นี้ก็แกล้งเราเหรอไม่ทำอะไรให้มันสักอย่างเลยมันแกล้งเราแล้วไอ้นี่ไม่ดีว่ะในเวลาต่อมาโต้ก็ได้สังเกตเห็นว่ากำลังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงหน้าเขาในเวลาพักเที่ยงอยู่เฮ้ยซื้อปีกตีความเร็วบอลยังไม่ตายโกงนี่หว่าทำไมต้องโกงเราด้วยวะ
เฮ้ยไอ้อ้วนเฮ้ยไม่พอใจแล้วก็ไม่ต้องเล่นดิเฮ้ยไปไกลสายให้เล่นแล้วยังปากดีอีก
เออแค่นี้ก็ด่าเราเลยเหรอเนี่ยทำไมใจร้ายชะมัดเฮ้ยเดี๋ยวไปเดินเล่นก่อนนะเดี๋ยวมาความเป็นเพื่อนของออโต้จึงได้ตามเพื่อนของเขาไปเดี๋ยวก่อนสิ MR.TLM อย่าเพิ่งไป MR.TLM เป็นไรเหรอวะทำไมถึงโดนสมอนว่าเหรอวะไปทำอะไรให้มันหรือเปล่าวะไหนบอกหน่อยสิไม่ได้ทำอะไรสักอย่างให้มันเลยมันโกงเงด่าฉันว่ะก็เลยต่อรองกับมันแต่มันด่าฉันอะอย่างเงี้ยซีเรียสทำไมก็แค่เกมอะลองเป็นเรื่องอื่นดิไปเนี้ยฉันอยู่ไปนานแล้วแล้วอีกอย่างอะอะไรวะเป็นอะไรโต้สังเกตเห็นว่า MR.TLM มันจะร้องไห้นะ แค่นี้น้ำตาซึมเลยเหรอวะโอ้โดนด่าทีนี้จะร้องไห้เลยเนี่ยโอ้โหแค่นี้นะแต่ก็ช่างเถอะวะเดี๋ยวนี้สมองก็ยิ่งโตขึ้นเยอะเลยวะคนเลยวะยิ่งโตยิ่งหน้าเหมือนกอริลล่ามากหน้าประจวบมากเลยวะ <laughs> ไอ้พวกสบะนินทางั้นเหรอเฮ้ยใครวะน่ะเองว่าเขาอย่างนั้นแล้วเองทำได้กับเขาไหมละละละในคนนี้ชื่อชื่อว่าซีฉายาเชลลี่ฐานะรวยแต่ว่าไม่ค่อยทำหน้าสักเท่าไหร่และจุดเด่นก็คือผู้ไม่รู้เรื่องและทรงผมเป็นตามได้ปกตินะเอาไงเชลลี่สบายดีไหมฮะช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 ะเชลลี่แกดีดีแค่นี้เรียกเชลลี่เลยเออเลออะไรวะแค่นี้ก็โกรธเลยเหรอนั่นมันชื่อแกนะเว้ยเขาก็เรียกกันอย่างนั้นทุกคนนั่นแหละวะอะไรอะไรจะเอาเหรอฮะจะเอาเหรอเฮ้ยนี่ คนนะเว้ยไม่ใช่หมา
เออเข้ามาดิเข้ามาดิเออ เข้ามาเลย เข้ามาเลยแน่จริงก็มาดิโอ้หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามามุงดูกันเยอะเลยว่าเพราะมีเรื่องกันไงดูเร็ว
เฮ้ยมันมีเรื่องกันเหรอมีเรื่องกันเลยมีเรื่องอะไรกันเหรอ
แย่แล้วมีคนมา
มีเรื่องกันเหรอมีเรื่องเหรอฮะ
คนที่มาคนแรกก็คือไอ้สมอนมันชอบมีเรื่องตลอดเวลามันมีเรื่องอะไรมันชอบมาเป็นที่หนึ่งตลอดเลยนะเว้ย
ไอออโต้มันด่าแกว่ะมันพูดว่าไอ้หน้ากอริลล่าว่ะพูดจริงนะเว้ย
ปล่อยฉันปล่อยฉันจะฆ่าไอ้หน้าเขียนนี่ เฮ้ยบอกว่าไม่ได้ทำไงล่ะ บอกว่าไม่ได้ด่าเว้ยเว้ยจะเอาเหรอวะเฮ้ยนี่ฉุนเลยนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตีกันดิเพื่อนกันนะเว้ยอย่าทะเลาะกันพวกแกด่าฉันนั่นฉันไม่เธอหรอกเว้ยเพื่อนกันเพื่อนกัน โอ้ออโต้พูดถึงเกมกระดาษของฉันใช่ไหมถ้าด่าฉันนี่ก็ว่าไปอย่างแล้วของเต้ก็ด้วยแต่ว่าถ้าพูดถึงของฉันนี่ฉันก็ทนไม่ได้หรอกนะ แต่ออโต้เอ้ยเองเคยวาดเกมกระดาษไหมล่ะถามหน่อยสินะ ฉันจะให้พวกนายสองคนวาดเกมกระดาษแข่งกันให้เพื่อนตัดสินไงล่ะจะให้พวกนายแข่งเกมกระดาษกันในนะวันพรุ่งนี้
อย่างมันเนี่ยนะ มันก็แค่พวกเด็กที่เล่นของอื่นแล้วก็วิจารณ์ไปทั่ว อย่างงะงะเลยละละละโอ้ยกาก โอ้เกมแล้วไร้สาระว่ะไปฉันไปเตะบอลแล้วไปเหอะ Mister Tolling Man อย่าไปใส่ใจพวกนี้เลยไปดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยปดเหรอจ๊ะปดเหรอจ๊ะปดเหรอจ๊ะหนูโน
อึกปอดปอดบ้านแกด้วยเอาเอาก็เอาเว้ยจะไฟไฟ เออเอาสิน้องรับคำท้าอยู่แล้วนายยิงก็เข้ามาเลยพรุ่งนี้ใช่ไหมเอาสิเข้ามาเลย <laughs> น้ำลายติดคอเว้ย <laughs>
กติกาก็คือฉันจะให้พวกนายสองคนวาดเกมกระดาษแข่งกันและหลังจากนั้นฉันให้เพื่อนตัดสินว่าใครเจ๋งกว่ากัน
ทุกคนต่างเห็นความเห็นของไอ้สมานด้วย
ฉะนั้นพวกนายสองคนเตรียมตัวใจว่าให้ดี
แล้วเองอมอะไรไว้ในปากวะฮะไอ้สมอนถามหน่อยดิเองอมอะไรไว้ในปากวะณบ้านออตโต้ ออตโต้ก็ไม่ได้มีสมาธิในการนอนหลับเลยแม้กระทั่งเปิดเพลงฟังก็แล้วก็ไม่หลับเพราะว่ามัวแต่คิดถึงเรื่องการวาดเกมกระดาษวันพรุ่งนี้เหมือนเช่นเคย และเช้าวันต่อมาของวันศุกร์ในการแข่งขัน โต้ก็ไม่ได้มีสมาธิในการเรียนตามเช่นเคยเพราะว่ามัวแต่คิดถึงเรื่องเกมกระดาษทุกครั้งเวลาเรียนก็ไม่ได้มีสมาธิในการเรียนเสียงกิ่งพักเที่ยงก็ดังขึ้น ทุกคนในห้องและต่างห้องก็พากันมาดูในการแข่งขันของออตโต้และเชลลี่ ติดตามเอาใจช่วยออตโต้และเพื่อนของเขาให้ได้เลยนะครับเพราะว่าผมขอขอบคุณแรงบันดาลใจจาก EMP และ Lawbreaker ที่ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจในการทำครั้งนี้และ Credit อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ขอฝากถึง Kiszuto:Auto กับ Mister Tolling Man ด้วยนะครับนี่ก็แค่ part หนึ่งนะครับต่อไป part สองก็จะมาในไม่ช้านี้นะจ๊ะนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ